เหตุการณ์ประหลาดหลังไปวัดปู่บุญมีเนาะค่ะ ประหลาดแนวใดก็จังคอยไปฟังโอปอน้ำกัน ค่ะ FC ทางบ้านเข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด Subscribe ทางช่องเลยเด้อค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เพิ่นไปวัดปู่บุญมีเพิ่นกะ มีเหตุการณ์ประหลาดมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นแนวทางพร้อม ค่ะก็ใช้วิจารณ์ในการรับชม ค่ะไปฟังโอปอน้ำกันเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ออกตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่ว่าผมก็ลงคลิปสั้นไว้อยู่ คือ หลังจากที่เราบวงสรวงวัดปู่บุญมีเสร็จแล้วนะครับเนาะ ครับ ปรากฏว่า
ค่ะ
ไม่รู้ว่าใครมาเขียน ฝาท้ายรถผมนี่แหละครับ ไม่รู้ว่าใคร
โอ้เขียนใส่อันท้ายรถเลย
ครับผม เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครมาเขียนนะครับเนาะ
แต่ก็อยากหูเก่าล่ะค่ะ
ครับ นี่แหละครับผม
เขียนหยังค่ะ
758นี่แหละครับ มา
เขียนเลขบ่เดี๋ยวนี้
ครับมาเขียนไว้เนี่ยครับ 758 ก็เล
โอ้ 758แม่นผู้ใดเขียนเนาะ
ยแต่ อันนี้ผมไม่ได้เขียนนะอันนี้ผมไม่ได้เขียนนะครับผมที่วัดปู่บุญมีนะครับผมอาจจะมีคนอยากให้เราถูก
ค่ะ
รางวัลก็ได้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะครับผม นะฮะที่มาเขียนเนี่ยมาเขียนใส่ท้ายนะครับ
มาเขียนท้ายๆรถให้ เพิ่นบอก อยากออกกล้องบ่เหรอเพิ่นจังเขียนเนาะ จะเขียนเป็นเลขเลยเด้พี่น้องโอ้แม่นอีหลี
ครับแต่ประเด็นหลักๆมันจุดพีคมันมีอีกที่หนึ่ง
บอก
นะครับ
เดี๋ยวให้ FC เบิ่งอันท้ายรถก่อน เขาเขียนให้บ่แม่นอันเพิ่นอาจารย์ดังเพิ่นอยากบอกเลขบ่เพิ่นก็ บ่อยากออกกล้องวิ่งใด
แน่ๆ ครับผม
758ตาโตมาตรงเลขมากเบิกทรัพย์เนาะ
อันนี้ผมไม่ได้เขียนเองนะครับลายมือผมจะไม่ใช่แบบนี้
ค่ะ บ่แม่น
ครับ
แต่คืออันไปเขียนแบบฝุ่นติดรถนี่เนาะ
ครับผม
แต่ว่าขันเป็นลายมือเล็กน้อยก็คือสีงามแท้เนาะ
ที่งานบวงสรวงอาจารย์โอบวงสรวงเสร็จนะครับผมมาที่รถผมก็เจอตัวเลขนี้เลย
ตอนเก็บของเนี่ย
758นะครับ758ทีนี้มาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับเนาะ มาเข้าเรื่องกัน คือ หลังจากที่บวงสรวงเสร็จนะครับ ทีนี้ ผมก็มานั่งตัดคลิปนะครับโอ้ยปู่ทำก็ทำให้สำเร็จรุ่ร่วงแล้วลูกหลานขอ3ตัวตรงๆเด้อปู่เด้อผมก็ว่าอย่างนี้นะฮะ
โอ้ถ้ำนี่หมายถึงถ้ำหยังถ้ำงานบ่
ก็คือเรา บวงสรวงอ่ะเราช่วยกันอ่ะจนสำเร็จแล้วอย่างเงี้ยครับ
โอ้ คือตั้งใจบวงสรวง คือปู่พุ่มเพิ่นอยากบวงสรวงเฮาก็เฮ็ดให้จนแล้วแล้วอันใดก็เฮ็ดให้แล้วเบิดแล้ว
ใช่ ก็เลย ครับผมก็เลยอยากจะ
ค่ะ
ขอปู่นะครับการอธิษฐานจิตปู่
ค่ะ
ลูกขอ3ตัวตรงๆนะครับปู่
เอาก็เลยอธิษฐานจิตขอเพิ่น
จะได้ไปปลดหนี้อะไรอย่างเงี้ยครับให้ FC ทางบ้านได้ปลดหนี้กัน
จ้ะ
นะครับผม มันทีนี้ก็เลยจะกลับบ้านนะครับ จะกลับบ้านนะ ถอยหลังรถ ครับผมไปชนต้นไม้
อืม
ทั้งที่มันลานกว้างๆนี่ผมก็เห็นผมก็เดินดูอยู่นะฮะ
อืม
เป็นลานใหญ่นะครับ เอาไปมีต้นไม้รถผมคันนิดเดียวคันสั้นๆนี่เราสามารถมองเห็นได้ทั่วนะฮะกระจกหลังผมมองหมดนะครับ ชนจนยุบเลยนะครับผมอันนี้ผมดึงขึ้นมานะครับนี่
เอาจังใดจังไปส้นบ่เห็นกกไม้ซะบ่
ไม่เห็นครับผมไม่เห็นคือทั้งงานเนี่ยเขาแตกตื่นกันมาดูทะเบียนรถนะฮะ
โอ้เขาแห่ซื้อเลยล่ะงวดนี้
นี่ แหละครับเนี่ยบี้เลยครับเนี่ยชนเข้าไปบี้เลยผมดึงออกมา นี่นะครับผม นี่
จังใดจังบ่เห็นกกไม้
ไม่เห็นครับผมกกไม้ต้นขนาดนี้แหละครับนี่
โอ้บ่แม่นภูมิเพิ่นสิให้โชคโอปอบ่
ก็คือผมขอไง ผมขอว่าผมขอ3ตัวนะปู
อืม
นี่นะครับยังเห็นร่องรอยอยู่นะครับผม
ยังละ 9078
นี่ 9078ครับผม นี่
ถอยรถโค้มด้วยเนาะ
ครับ
ค่ะคืออยากได้เลขน้ำปูน้ำพุ่มเพิ่นหลายนะคะคืออยากได้สามตัว
นี่ <laughs> 3ตัว
ค่ะไอ้โอปอเพิ่นกะ บ่อยากซื้อเลขหลายตัวอยากซื้อหน่อยๆแคนๆว่าซั่น เพิ่นได้ถอยชนต้นไม้ซ้ำบ่เห็นกกบ่ง่ายก็บ่เห็นบ่โอปอ
ไม่เห็นครับไม่เห็น
9078
ครับ
บุบเลยเนี่ย
นี่หรือไม่อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ก็แล้วแต่นะเขาเขียนให้เนาะอันนี้ผมไม่ได้เขียนเองนะ758ก็มี78อยู่
อืม เอามาคือกันทั้งเทิงแท้ อืม
อันนี้คือทะเบียนรถนะครับผม
ค่ะทะเบียนรถก็บ่ได้
ครับ
ตั้งใจถอยส้นดอก่
ไม ใครไปถอยชนให้รถตัวเองไปพัง
โอ้ยบี้อีหลีเออ เออ
เนี่ยยังรอยแตกอยู่ยังรอยนี่อยู่เลยครับยังรอยยุบอยู่เลย
ปกติก็บ่ถอยส้นจังสี่ได้ล่ะเนาะ
ครับแต่ก่อนยุบเข้าไปอีกนะยุบเข้าไปผมก็ดึงเอาผมดึงเอาก็เลยได้มาแค่นี้ครับเท่าที่มันได้นะฮะ
ยุบกว่านี้เห็นบ่ จังใดไปถอยรถชนกกไม้กกบ่ไงว่าแม่นพุ่มเพิ่นเดียโตนว่าไปเฮ็ด
ก็คือเราทำด้วยใจนะครับผม
ไปซอยงานบุญเพิ่นก็เลยให้โชคว่าจักโอปอ
ครับ แล้วทีนี้ตอนกลางคืนกลับมาฝัน
ฝันอีก
กลับมาฝันผมว่าเลขน่าจะเข้านะเพราะว่ามีคนมาลุมล้อมนะฮะมีคนมาลุมล้อมมีคนอยากไปเที่ยวด้วย นะครับ ผมก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ลูกชายนี่แหละขึ้นไปบนเขา นะ
อืม
เอาแม่ยายไปด้วย
อืม
<laughs> นี่แหละครับแม่ยายนั่งมาอย่างไงเนี่ยนะฮะ
ฝันบ่เนี่ย
คือยังไงครับขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปบนเขานะแต่ขึ้นพ้นครับ
ขึ้นได้บ่บัดนี้ อืม
ถ้าเกิดขึ้นไม่พ้นนี่มันอีกประเด็นหนึ่งเลยนะครับผม
ค่ะ
อันนี้ขึ้นพ้นนะครับผมขึ้นไปจนสุดเขาเลยนะแล้วคนนี่มาโอ้ประมาณว่าเหมือนเราเคยนึกแบบ วิ่งมาราธอนไหมฮะ
ค่ะ
คนจะลุมล้อมกันเต็มเลย ไม่ใช่เลข3ตัวจะแตกหรือเปล่าเนี่ยนะครับผม เป็นแนวทางนะฮะเป็นแนวทางนะครับ
ทะเบียนมอเตอร์ไซค์ตัวใดล่ะคะ
ทะเบียนมอเตอร์ไซค์ไม่รู้นะครับผมแต่รู้แต่24นี่แหละครับท้ายอ่ะ
อัน9342
มันก็จะมีหลายตัวเนาะอันนี้เป็นความฝันนะครับแต่ที่ไม่ฝันเลยก็คือว่านี่แหละครับถอยรถชนต้นไม้งานบวงสรวงนะ
นี่ เอาง่ายๆว่า มันเกิดเหตุการณ์ แปลกๆเนาะหลายอย่างกลับมาฝันเด็กอีก
แปลกๆครับคือ ครับก็คือขอปู่ขอว่าลูกขอ3ตัวนะครับปู่ลูกทำภารกิจเสร็จแล้วลูกไม่ขออะไรมากหรอกคือขอ3ตัวไว้แบ่งปัน FC
ค่ะ ขอโชคขอลาภ จ้ะ
นะครับปรากฏว่าขอปุ๊บขึ้นรถปั๊บถอยหลังชนต้นไม้เลยครับผมโครมเลย
อันนี้คือเลขส่วนตัวของโอปอ
ครับผม
ที่เกิดเหตุการณ์ประหลาดภายในวัดคือรถถอยชนต้นไม้
ครับ
กลับมากับมาฝันอีกนะคะอันนี้บ่เกี่ยวกับทางวัดเนาะ
ครับผม ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยว
เลขโอปอผู้เดียว
ครับ
อันนี้ของโอปอผู้เดียว
อันนี้ไม่ได้มา สร้างภาพไม่ได้มาเขียนเองนะฮะอันนี้คือชนกันจะๆเลย
มัน รถนี่แน่รถถอยต่ำเนี่ยบูเปิดเลย
นี่ลายมือผมจะเป็นอย่างนี้นี่นะฮะลายมือผมจะเป็นแบบนี้ มันจะไม่ใช่ อย่างนี้ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ครับผม
อาจจะแสดงว่า
ไม่ได้เขียนเองนะครับผม
นี่อาจารย์ดังเพราะคนหลายในเมืองล้าน
ครับเพื่อความชัดเจน
อาจารย์ดังเขียนให้
ครับผม
เพิ่นบ่อยากออกกล้องแต่เพิ่นอยากให้ถือกันนะเพิ่นบ่อยากดัง
อันนี้ก็ ท่านก็คง
ไม่อยากดัง
อยากแบ่งปันแนวทางนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นภูมิเทวดาแถวนั้นแหละมาเขียนให้ก็ได้อันนี้เราคิดไปในแบบ
ความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
ความเชื่อนะครับ เป็นแนวทางนะครับผม
ยกให้ใส่กระดาษให้บัดนี้
ก็เลยอยากบอกแต่เช้านี่แหละครับจะบอกเมื่อวานก็ กลัว
เมื่อวานนี้อัน
เป็นงานบวงสรวงเนาะ
กับเพิ่นกะว่าสิบ่บอกแล้วเพิ่นเนาะฝัน บัดนี้ก็มี
อย่าลืมนะเนี่ยนะครับ FC เนี่ยชนตรงเนี้ยตรง078พอดีเลยท้ายๆฝั่งเนี้ย
ให้ FC ตัดเอา
ครับ
ค่ะ FC ตัดเอาเด้อค่ะ
อันนี้คือความฝันนะครับผมขี่มอเตอร์ไซค์
มามันลมแห้งเด้อเบิกทราบสิให้เบิ่งที่ละช่องละ
ให้ดูก็ได้ครับ
มันลมแห้งมัน
เห็นไหม
พือพับพือพับอยู่
เห็นไหมครับ
ก็สิมี758 9078แล้วก็ความฝัน9342 FC กับพิจารณาเบิ่งนะคะ ว่าชอบตัวใดมักตัวใด ค่ะ คือโอปอเพิ่นก็บอกเลขถือดูดูนะคะ
แต่รู้เมื่อกี้หลุดครับผม
เพิ่นจะมีเส้น
หลุดงวดก่อนก็ไม่ได้บอกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ฝันแล้วมาเจอเหตุการณ์ก็เลยอยากบอกครับ
ค่ะเพิ่นถอยรถตามต้นไม้อยู่ในวัดนะคะเพิ่นก็เลยอยากบอกหรือเพิ่นสิให้โชคกับว่าจัก
ครับผม
FC กับพิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางเท่านั้นชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านนะคะ
ครับผม เป็นแนวทาง
กำลังสีซุ่ม <laughs> ค่ะขอบคุณโอปอค่ะ
<laughs> เป็นแนวทางนะครับผม ครับ